สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวไปงานศพแฟนเก่าลองโทรเข้ามือถือ บีบไปทั้งใจกลั้นน้ำตาไม่อยู่ คลิปสุดสะเทือนใจเมื่อสาวโพสต์คลิปไปงานศพแฟนเก่า ลองโทรเข้ามือถือบีบไปทั้งใจกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะชื่อที่โชว์ขึ้นมาหน้าจอที่เขาเมมไว้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นไวรัลถูกแชร์สนั่นโลกออนไลน์ทันที เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา เป็นคลิปที่หลายๆ คนร้องไห้ตามเมื่อเธอไปงานศพแฟนเก่าที่เลิกกันไป 5 ปี และเมื่อลองใช้เบอร์โทรของเธอโทรเข้ามือถือแฟนเก่า เธอก็น้ำตาไหลออกมาทันที เพราะชื่อที่เขาเมมไว้ไม่เคยเปลี่ยนเลย เธอโพสต์ว่าขอโทษและบรรยายในคลิปว่าเลิกกันไปแล้ว 5 ปี ลองเอาเบอร์โทรโทรเข้าเบอร์โทรเขา พร้อมแปะอีโมจิร้องไห้ ซึ่งชื่อที่เขาเมมเบอร์เธอไว้คือที่รักทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมเธอเลย หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เมื่อชาวเน็ตได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วต่างน้ำตาซึมไปตามๆกัน พร้อมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวเป็นจำนวนมากเช่น ความรักบางครั้งกว่าจะรู้ว่ารักก็คือเสียเขาไปแล้ว มีรักที่ดีรักษาไว้ให้นานที่สุด อีกท่านบอกว่าของมีค่าที่สำคัญที่สุด จะมีค่ามากก็ตอนที่เสียมันไปแล้ว อีกท่านบอกว่าคุณคือความทรงจำที่ดีของเขาเสียใจด้วยนะคะ อีกท่านบอกว่าหัวใจเขาอยู่กับคุณตลอดเวลาน้ำตาไหลเลยบอกตรง อีกท่านบอกว่าน้ำตาไหลเลยรู้สึกถึงได้เป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ